ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้อยากเจอใครเหรอเจอเปิดโฉม 3 ทีมคู่แข่งเอเชียทัพช้างศึกอิชิอิต้องเจอในรอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ โดยเป็นแฟนช้างศึกอยากจะเจอใครเมื่อทางมาสดาอิชิอิกุนซือญี่ปุ่นเตรียมทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทางซาอุดิอาระเบียยอดทีมแกร่งตะวันออกกลางท็อปอันดับที่ 51 ของโลกในรายการการแข่งขันถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F วันที่ 15 มกราคมเวลา 22 นาฬิกาณสนาม Education City Stadium ประเทศกาตาร์แมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาของทัพช้างศึกทีมชาติไทยของทางด้านของมาสดาอิชิอิว่าจะจบอันดับไหนของกลุ่มซึ่งมีผลการ เข้าไปเจอกับทีมคู่แข่งรอบน็อกเอาท์โดยเปิดโฉม 3 ทีมคู่แข่งที่ทางด้านของทีมชาติไทยมีโอกาสต้องเจอรอบน็อกเอาท์มีดังต่อไปนี้หากทีมชาติไทยจบอันดับที่ 1 ของกลุ่มปะทะกับอันดับที่ 2 ของกลุ่ม E ตอนนี้เป็นเกาหลีใต้หากทีมชาติไทยจบอันดับที่ 2 ของกลุ่มปะทะกับอันดับ 2 ของกลุ่ม B ตอนนี้เป็นอุซเบกิสถานและหากทีมชาติไทยจบอันดับที่ 3 ของกลุ่มปะทะอันดับ 1 ของกลุ่ม D ตอนนี้ก็จะเป็นอิรักแฟนๆช้างศึกว่าไทยจะต้องเจอกับใครและอยากจะเจอกับใครในครั้งนี้ลองไปเม้นพูดคุยกันได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะในวันพรุ่งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงญี่ปุ่นยกทีมชาติไทยพลังเฉลี่ย 5.3 ทีมม้ามืดเอเชียนคัพ 2023 เลยนะโดยทีมชั้นนำของญี่ปุ่นอย่างทางอูออนจดเจแปนยกให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของทางด้านของมาสดาอิชิอิคือทีมม้ามืดเอเชียนคัพ 2023 ทางสื่อญี่ปุ่นยกให้ทางทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของอิชิอิเป็นม้ามืดลำดับที่ 15 ซึ่งมีพลังเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.3 พร้อมกับให้พลังการโจมตีของไทยอยู่ที่ประมาณ 5 นะฮะ พลังป้องกัน 5 พลังบัญชาการเกม 6 ในครั้งนี้เนื้อหาจากทางสื่อญี่ปุ่นระบุเลยนะว่าทีมชาติไทยนำทัพมาโดยโค้ชมาสดาอิชิก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นโค้ชคาชิมะแอตเลอร์และก็โอมิยะอาดิจาเขาไม่สามารถจะรวบรวมทีมที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับศึก AFC Asian Cup 2023 ในครั้งนี้ได้ที่ร้ายแรงอย่างยิ่งก็คือพลังโจมตีซึ่งมีค่ากำลังเป็น 5 นะฮะถ้าพวกเขาสามารถรวบรวมผู้เล่นตัวจริงดีที่สุดนะฮะก็คงไม่แปลกใจที่พวกเขาจะได้ระดับสูงกว่า 2 ระดับคือ 7 ในครั้งนี้แต่ 2 เสาหลักในการโจมตีพวกเขาก็คือธีรศิลป์และก็ชนาธิปสงกรสินซึ่งเคยเล่นในเจลีกมาก่อนต้องออกไปจากทางทีมเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บและเอกนิษฐ์ปัญญา อุระวะเรดไดมอนด์ถอนตัวออกจากทางทีมเพื่อจะเข้าร่วม pre-season ของสโมสรนะ ซึ่งนั่นทำให้ไทยนั้นถูกบังคับให้ลดความแข็งแกร่งลงมา เดิมทีทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งก็คือ พลังรุกไม่ใช่พลังป้องกันในปี 2023 พวกเขาเสียไปมากถึง 26 ประตูจากทั้งหมด 15 เกม และค่าพลังของเขาอยู่ที่ 5 เพียงแค่เท่านั้น ซึ่งโค้ชอิชิอิที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นโค้ชเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนปีที่แล้ว น่าจะเป็นคนสำคัญในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นนี้ โดยโค้ชชาวญี่ปุ่นได้รับความไว้วางใจให้ฟื้นคืนชีพทีมชาติไทยทำได้ไม่ค่อยดีนัก ภายใต้อดีตโค้ชอย่างทางอเล็กซานเดร์โปรกิงและก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงในประเทศ หลังพาบุรีรัมย์นะฮะคว้าแชมป์ในประเทศมากถึง 3 สมัย ทางสื่อญี่ปุ่นระบุเลยนะว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้แทบจะไม่มีเวลาในการเตรียมตัวสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้จึงไม่รู้นะว่าจะทำผลงานได้สำเร็จหรือไม่ แต่ประสบการณ์และทักษะของอิชิอินั้นจะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญกับประเทศไทยในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ญี่ปุ่นก็ยังสู้ฮกเลยนะฮะว่าไทยของดีอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กลัวเจอไทยเซอร์ไพรส์เลยนะ โดยการนี้โมฮัมเหม็ดคานโนแข้งเทพชาวซาอุดิอาระเบียเปิดใจก่อนจะดวลกับทางทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทีมชาติซาอุดิอาระเบียยอดแกร่งตะวันออกกลางนะฮะท็อปอันดับที่ 56 ของโลก ลงสนาม 2 นัดเก็บไปทั้งหมด 6 แต้มเต็ม และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย โดยจะลงสนามนัดสุดท้าย รอบแบ่งกลุ่มพบกับทางทีมชาติไทย ภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิวันที่ 25 มกราคมนี้โดยล่าสุดนั้นโมฮัมเหม็ดคานโนแข้งตัวเก่งทีมชาติซาอุดิอาระเบียเปิดใจก่อนจะพบกับทางทีมชาติไทย ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากมาย จึงขอมีสมาธิไม่ประมาทนะฮะเพื่อจะปิดเกมตามเป้าหมายในนัดสุดท้ายจนได้ในการเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ ฟุตบอลเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจ เราเองก็ได้เห็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายในทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นเราจึงต้องมีสมาธิให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อจะไปยังเป้าหมายที่วางเอาไว้ เราจึงต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของทีมงานด้านเทคนิค และก็เล่นด้วยจิตวิญญาณของทีม เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในครั้งนี้มาให้จงได้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนบอลจีนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยโดยอันดับท็อปที่ 74 ของโลกในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางสร้างผลงานสุดแกร่งนะฮะบนเวทีถ้วยใหญ่สุดของเอเชียศึกบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ 2 เสมอทีมแกร่งตะวันออกกลางทีมชาติโอมานทีมอันดับท็อป 74 ของโลก ไทยจ่อเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพ 2023 ซึ่งความรู้สึกแฟนบอลจีนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยดวลกับทางอันดับที่ 74 ของโลกในครั้งนี้เริ่มไปที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน ผลงานของทีมไทยเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเดินทางสู่เอเชียนคัพผมหวังว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีต่อไปในเกมต่อไปนี้ คอมเมนต์ต่อมาผลงานของทีมในไทยในเอเชียนคัพน่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะการมาของโค้ชคนใหม่นี้ได้นำพลังใหม่และการเปลี่ยนแปลงมาสู่ทีมเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่อยากจะคิดเลยหากเราเจอไทยในตอนนี้ผลจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ต่อมาโชคดีนัดแรกเราชนะไทยได้แฟนบอลพูดถึงผลคัดบอลโลกคอมเมนต์ต่อมาไทยตอนนี้แตกต่างจากที่ผ่านมามากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาโอมานไทยเป็นเกมที่มีความแข็งแกร่งไม่ต่างกันมากมายนัก คอมเมนต์ต่อมาตอนนี้เราอยู่ระดับที่แตกต่างจากไทยพวกเขามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาทีมคู่แข่งไม่สามารถทำประตูไทยได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาหากเราเจอไทยในตอนนี้อาจมีสิทธิ์แพ้ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาการเล่นของทีมไทยมีความเป็นระบบมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาการแข่งขันระหว่างไทยและก็โอมานเป็นตัวชี้วัดความสำคัญในรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาการแข่งขันของอาเซียนคัพเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์และเซอร์ไพรส์อยู่เสมอเราหวังว่าแต่ละทีมจะแสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาเรากำลังจะตกรอบแล้วแต่ว่าไทยกำลังจะเข้ารอบนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยกำลังเจอกับเกมยากๆที่ไม่มีเมสซี่และเราหวังว่าพวกเขาจะผ่านพ้นสถานการณ์ในครั้งนี้ไปได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นได้ดีจริงๆคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าฉันคิดว่าไทยจะเข้ารอบต่อไปได้อย่างแน่นอนนะนี่นะผมก็เป็นคอมเมนต์นะฮะแฟนบอลที่บอกได้เลยนะว่าไทยนั้นไม่ธรรมดาและต้องดูแล้วเสียดายที่พวกเขานั้นไม่ได้เจอกับทางทีมชาติไทยถ้าเจอก่อนหน้านี้ที่อิชิอิคุมทัพคงจะแย่เหมือนกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับบิ๊กทีมไทยลีกสนใจจะดึงเอเรียสกลับไทยหลังผลงานแจ่มกับทางทีมชาตินะโดยมีการรายงานข่าวว่ายักษ์ใหญ่ไทยลีกกำลังแสดงความสนใจเอเรียส ดอรอหลังใกล้หมดสัญญากับทางบาหลียูไนเต็ดและกำลังผลงานดีในการรับใช้ชาติในขณะนี้โดยผลงานในศึกเอเชียนคัพ 2023 ทีมชาติไทยเองนั้นกำลังไปได้สวยหลังเก็บไปได้ 4 แต้มจากทั้งหมด 2 เกมแรกซึ่งแข้งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นต้องมีชื่อของเอเรียส ดอรอกองหลังฝรั่งยักษ์จากสโมสรบาหลียูไนเต็ดนะฮะทีมดังในลีกของประเทศอินโดนีเซียด้วยผลงานที่โดดเด่นและจากสัญญาของเอเรียส ดอรอที่กำลังจะใกล้สิ้นสุดกับสัญญากับบาหลีในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมจะถึงนี้ตามอ้างอิงจากทางทรานสเฟอร์มาร์เก็ตล่าสุดนั้นทำให้มีการรายงานจากทางด้านเพจของวันแมนโชว์บายแมนโกสินออกมาเปิดเผยเลยว่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกได้แสดงความสนใจในตัวของกองหลังในวัย33ปีรายนี้เพื่อจะดึงตัวเขากลับมาค้าแข้งในไทยลีกกันอีกครั้งสำหรับทางเอเลียส ดอรอนั้นถือเป็นแข้งตัวหลักและก็รับใช้ต้นสังกัดบาหลีไปแล้วมากถึง 27 นัดในฤดูกาลนี้ยิงไปได้ 3 ประตูก่อนจะเข้าแคมป์มารับใช้ทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรทีมสโมสรไหนกันนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ